สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์กับช่วง
หน้าหนึ่งแน่นอนครับวันนี้ก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ชมทาง
หน้าหนึ่งแน่นอนค่ะ
News One นะครับ เมื่อเช้านี้ก็อยู่กับคุณกมลพรวรกุลไปนะฮะ
ค่ะ อ่า นะคะถ้าใครได้ดูคงได้เห็น
ได้เห็นนะฮะ แต่ว่าเปลี่ยนเสื้อกันคนละตัวนะครับแหม
ค่ะ มาเตรียมมานะคะโอเค
ใช่เตรียมมาอย่างดีก็ต้องขอบคุณที่บ้านนะ
<laughs> เตรียมไว้ให้นะคะ
แต่ว่าช่วงนี้นี่บอกได้เลยว่าสัปดาห์นี้งานอีเวนต์มาสองงานใหญ่ๆนะ
อืม
ก็คือ
อ่างานอะไรบ้าง
งานสัปดาห์หนังสือเริ่มแล้วนะฮะแล้วก็วันพรุ่งนี้
เออ นะคะ อืม
งานกาชาดมาแล้วนะครับที่ใช่ที่สวนอัมพรก็มีของถูกมากมายไปช็อปไปร่วมทำบุญกันได้นะฮะรายได้ก็เข้าสภากาชาดไทย
อ่า หลายคนรอคอยนะคะ ค่ะ อืม แต่ต้องวางแผนกันดีๆ เพราะว่ารถต้องติดแน่นอนค่ะช่วงนั้น
รถติด ใช้บริการขนส่งมวลชนดีกว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่ดีสุดนะ
ดีกว่า อ่า ค่ะโอเคค่ะ
ครับ มากันถึงข่าวเมื่อวานนี้กันก่อน
นั่นนะสิคะใครเข้าเป้าบ้าง
คุณปียนันท์เข้าเป้าไหมคุณปียนันท์
ของเราเข้าเป้าไปหนึ่งข่าวค่ะคุณกิตินันท์คะ
อืมครับ
เป็นกรณีหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ คัดค้านรัฐบาลลงทุนรถไฟความเร็วสูง โดยแนะให้ร่วมลงทุนกับจีนค่ะ
เออครับผมของผมเข้าเป้าอยู่สองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกนะฮะรองนายกรัฐมนตรีมีแนวคิดจัดอบรมนักการเมืองที่เคลื่อนไหวขัดคำสั่งคอสอชสามวันเจ็ดวันนะฮะ
เออ โอ้ อ่า ค่ะ
กับอีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือจำคุกอดีตคณบดีวชิรพยาบาลนำทรัพย์สินราชการไปใช้ส่วนตัวครับ
อืม อ๋อก็เจอคุกกันไป
ใช่ครับมากันถึงวันนี้นะครับเริ่มกันที่เรื่องแรกนะฮะการปรับทัศนคตินักการเมืองโดยการมีแนวคิดที่ว่าจะให้นักการเมืองที่ห้าวเป้งนะฮะเคลื่อนไหวขัดคำสั่งคอสอชเนี่ยไปออกไปฝึกไปฝึกอบรมสามวันเจ็ดวัน
ค่ะ อืม อืมอืม เป็นหลักสูตรกันไปเลยอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ฮะ
เออ ยังไงคะ
วันนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ระบุว่าที่ผ่านมาเนี่ยประชาธิปไตยต้องไม่มีความขัดแย้งและก็ต้องเคารพกฎหมาย
<laughs> เออเออ อ่า ค่ะ
ไม่ใช่ทำผิดแล้วอ้างว่าไม่ยอมรับ
เออ
ออกมาพูดปรับทัศนคติกันแล้วก็ยังไม่ยอม
<laughs> เออเออ
นี่ถือว่าเมตตาแล้วนะทั้งที่สั่งติดคุกก็ยังทำได้
เออเออค่ะ
อันนี้ท่านว่าอย่างนั้นนะครับด้านผู้บัญชาการทหารบกพลเอกธีรชัยนาควณิชก็ระบุว่าตอนนี้ถ้านักการเมืองคนใดยังพูดไม่รู้เรื่อง
อืม
ก็ต้องไปอบรมเพราะพูดเท่าไรก็ไม่ฟังพลทหารยังพูดรู้เรื่องกว่าอีก
เออ เออนะ
อันนี้ท่านก็เปรียบเทียบ
ส่งไปอบรมกันเลย
นะฮะเตรียมส่งกำลังพลและนักศึกษาวิชาทหารทำความเข้าใจร่างรัฐธรรมนูญอีกด้วยนะฮะ
อื
ก็เป็นความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองนะฮะก็ไปอบรมที่ไหนดีเขาชนไก่มะ
ม เออดีนะ
เออส่งนักการเมืองไปเขาชนไก่
นะ เออเออนะดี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 นะคะน่าสนน่าสน
<laughs> น่าสนนะฮะ ครับผม
<laughs> ของนินิวค่ะ
อ่า
ต้องบอกว่าแท็กซี่ราคาโหดมาอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมคุณกิตินันคะ
อืมครับ อ่า
หลังทางโซเชียลค่ะ ได้มีการออกมาแฉพฤติกรรมรถแท็กซี่ท่าอากาศสุวรรณภูมิค่ะ เรียกเก็บค่าโดยสารนักธุรกิจชาวสวิตเซอร์แลนด์เท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่
หกพัน บาท
จะบ้าเหรอหกพัน
หกพัน บาทจริงๆอ๋อกระทั่งเจ้าหน้าที่โรงแรมค่ะติดตามค่าโดยสารส่วนเกินคืนมาได้ล่าสุดค่ะทางกรมการขนส่งทางบกค่ะเรียกโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้เนี่ยมาสอบสวน
เออ อื ม ครับ
โดยเจ้าตัวค่ะอ้างว่าไม่ได้ทำผิด
อ้าว
ตกลงกันว่าจะเหมาจ่ายราคาโดยสารหกร้อยบาท
อื
แต่ชาวต่างชาติเนี่ยให้แบงค์พันมาหกใบ
ม หกใบ
จึงคิดว่าเป็นการให้ทิป
โถให้ทิปหกพัน
อ๋อ เบื้องต้นค่ะสั่งปรับไป สามพัน บาทแล้วก็เพิกถอนใบขับขี่ฐานทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทย
อื ม โอ้โหหกพันเข้าใจผิดนึกว่า
เออนะ ก็บอกเขาหน่อยซะว่าเออไม่ใช่หกร้อยบาทก็คือเกินเนาะ
เออใช่ก็บอกไปสิธนบัตรมันคนละสีกัน
เออ ใช่อันนี้ก็เหมือนกับมุบมิบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เนอะ นั่นน่ะสิน่าคิดแต่ก็ทางขนส่งก็ลงโทษกันไปแล้วนะฮะสบายใจได้นะครับมาเรื่องต่อไปนะครับความคืบหน้ากรณีทายาทกระทิงแดงขับรถชนดาบตำรวจเสียชีวิตนานมาแล้วนะฮะ
เออ นะคะ นะคะค่ะ ค่ะ อ่า เออนะคะ อืม
สังคมก็ออกมาตั้งข้อสงสัยว่าคดีนี้ไปถึงไหน
เอออยากรู้เหมือนกันนะ
ใช่แล้วครับวันนี้ทางด้านของโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดก็ชี้แจงความคืบหน้าสำนวนคดีทายาทเครื่องดื่มชูกำลังชื่อดังขับรถเฟอร์รารี่ชนสายตรวจสน.ทองหล่อเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อ่าค่ะ
ระบุว่าที่ล่าล่าช้านะครับก็เพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยไม่มาพบกับอัยการแต่ให้ทนายความร้องขอความเป็นธรรมหลายครั้ง
อืม อ
พร้อมแสดงความมั่นใจว่าสองข้อหาหลักนั่นก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ืมอืม ค่ะ
และไม่หยุดให้ความช่วยเหลือเนี่ยฮะจะไม่ปล่อยให้ขาดอายุความแน่นอนฮะก็ต้องดูกันต่อไปนะฮะเพราะว่าคดีนี้นี่สังคมจับตามองอย่างมากเลยนะฮะก็มีคำเปรียบ่เทียบกันมาว่าคุกมีไว้ขังคนจน
อืม เออเออ ใช่ใช เออนะคะ
นั่นน่ะสิจะสามารถที่จะทำลายความเชื่อนี้ได้หรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับ
อ่า เจ้าหน้าที่เนาะ
หน่วยงานกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะครับอืม
เออ ค่ะของนินิวค่ะเราไปกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะแหมงานนี้ต้องบอกว่าการไฟฟ้าตัดต้นไม้ต้องห้ามซะเฮี้ยนเลยทีเดียวนั่นก็คือืเหลือแต่ตอกันไปโอ้
ค่ะ อ ม
my god ค่ะเหตุการณ์นี้ค่ะเจ้าหน้าที่ป่าไม้พร้อมทหารพรานค่ะแล้วก็ตำรวจเนี่ยเข้าตรวจสอบเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแม่สะเรียงค่ะได้ตัดโค่นไม้สักแล้วก็ไม้กระยาเลยเพื่อวางแนวสายไฟฟ้าระหว่างที่ทำการอุทยานแห่งชาติแม่เงาถึงบ้านแม่หลุยระยะทาง
อืม อ่า เออ อืม อ๋อ
เจ็ดกิโลเมตรพบืไม้ท่อนนำกองไว้บริเวณจุดชมวิวแม่น้ำสองสีบ้านสมเมยหลายร้อยท่อนกันเลยทีเดียว
อ ม อืมดูจากภาพสิฮะโอ้โหเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะเรียกตัวผู้จัดการไฟฟ้าเนี่ยมาสอบคำโดยโดยโดยด่วนมาสอบปากคำโดยด่วน
สอบปากคำอืมนะฮะไม่
ทำไมถึงทำแบบนี้อะไรอย่างนี้นะ
ไม่น่าทำอย่างนั้นเลยนะไม่น่ารักเลยอืมใช่ฮะ
ซะ ดูสิ นะคะ
มาปิดท้ายนะครับเป็นเรื่องราวที่ปริศนานะฮะ
อืม
เสียชีวิตเพราะว่ากล้วยน้ำว้าติดคอ
ฮะ
ใช่กล้วยน้ำว้าติดคอ
ที่ไหนเนี่ย
คือเป็นเรื่องจริงนะฮะเรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยครับคุณผู้ชมครับ
อ๋ออ๋อยังไง
นายอำเภอภูหลวงร่วมงานศพผู้ใหญ่บ้านบ้านวังมนนะครับหลังเสียชีวิตจากเหตุรับประทานกล้วยน้ำว้าแล้วเกิดสำลักติดคอ
อื
ลูกสาวเปิดเผยว่าพ่อกลับจากทำไร่มันสำปะหลังเกิดอ่อนเพลียขึ้นมาก็เลยปลอกกล้วยน้ำว้ากินแต่จังหวะนั้นก็เกิดสำลักติดคอหายใจไม่ออกก็เลยรีบนำส่งโรงพยาบาลหมอปั๊มหัวใจหลายครั้งแต่สุดท้ายไม่รอด
ม อืม อืมค่ะ อา อืมค่ะ
ส่วนสาเหตุระบุว่ากินกล้วยเกิดสำลักกล้วยไปปิดหลอดลมจนทำให้ขาดอากาศหายใจ
อื
ด้านภรรยาผู้ตายก็เปิดเผยว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ไม่ควรดื่มหรือรับประทานอะไรที่เร่งด่วนกระทันหันคุณปียนันท์นี่กินเร็วอยู่แล้วก็
มๆๆ ก็พยายามจะกินให้ช้าลงเพราะว่าในยุคนี้แบบว่าเรางานเยอะใช่ไหมคะเราก็รีบๆๆกินแต่บางทีอันตรายนะ
ใช่ อันตรายนะฮะติดคอขึ้นมาติดหลอดลมนี่แย่เลยนะฮะ
เออติดคอขึ้นมาแย่เลยนะคะ โดยเฉพาะกล้วยหรือไม่ก็ส้มบางคนกินส้มแล้วติดคอตายก็มีนะ
อืมนะยังยังยังไงเวลากินอะไรก็ใจเย็นกันหน่อยนะครับ
เออสำลัก สโลว์ไลฟ์นิดหนึ่งค่ะ
อ่าครับผมช่วงหน้าทั้งเด็ดทั้งโดนครับจะมีเรื่องราวอะไรนั้นพักสักครู่เดียวครับ
นะคะ